อรุณสวัสดิ์ยามเช้าชาวโลกเนาะ พระสมเด็จ สมเด็จโตนะ พระอาจารย์ของพี่เจ๋งเอง หลวงปู่โตเนาะ ไหนชินบัญชรใครยังไม่ได้มั่ง <laughs> มันยาวเนาะ ถ้าได้แล้วเจ๋งนะ รู้ไหมเมื่อก่อนพี่เจ๋งทำความเพียรตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ย พี่เจ๋งท่องชินบัญชรเนี่ย พี่เจ๋งท่องไม่ได้นะ แรกๆ มันต้องใช้ความเพียรใช่ป่ะ พี่เจ๋งทำไงรู้ป่ะ 108 จบ ปตกโม 108 จบ สมมุติว่าพี่เจ๋งตั้งใจว่าพี่เจ๋งจะท่องให้ได้ในวันเนี้ย <coughs> 108 จบ สมมุติว่าเรานับไปยาวๆเนี่ย <coughs> ไปรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ เริ่มที่หนึ่งใหม่เลย ประมาณนั้นนะ คือโหดขนาดนั้น <laughs> ไม่งั้นมันไม่ได้หรอก แล้วภาษาบาลีมันยากเนาะ สำหรับบางคนก็ไม่เอา ไม่เอาบาลี เอาไทยอะชัดเจน แต่ว่าภาษาบาลีมันศักดิ์สิทธิ์เนาะ คนไม่รู้นะ ชินะปัญชรปริตตังมังรักขตุสัพพทาก็ได้ เอาสั้นๆ ชิตังเม ชิตังเมก็ได้สั้นๆ แต่ถ้าอยากได้ยาวๆ ให้มันมีสมาธิก็ทำนะ <coughs> นี่ก็ครูบาอาจารย์พี่เจ๋งเนาะ <coughs> หลวงปู่ดู่ แล้วก็เยอะ ครูบาอาจารย์พี่เจ๋งเยอะเนาะ อันนี้ไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธนะ ที่นี่เนี่ยเปิดเผยเรื่องราวสัจจะความจริงทั้งหมดของโลกและจักรวาล ทั้งอนันตจักรวาลเลย ขนาดนั้น เออ ขนาดนั้นแหละ <coughs> มาขนาดนี้แล้ว ใช่ไหม เออ <coughs> บอกไปแล้วนะ กูคือโคตรอะไร กูเปิดรับ กูคู่ควร กูอนุญาต ให้ความอะไร มหัศจรรย์ ความอัศจรรย์ ความศักดิ์สิทธิ์ในตน แผ่ขยายไปทั่วโลกและอนันตจักรวาล กูเปิดรับ กูคู่ควร กูอนุญาต ทำเองนะ สอนไปแล้วนะ สอนไปละ อู้ ทำทุกวัน ทำทุกวัน เข้าใจนะ เข้าใจตรงกันนะ อ่ะ เอาใหม่ กูเปิดรับ กูอนุญาต กูคู่ควร คู่ควรอะไรก็ใส่ไป อ่ะ คู่ควรสมมติ คู่ควรของการเป็นโคตรวิหาบรมเศรษฐี โคตรวิหาบรมอะไรก็ใส่เข้าไป คิดเอง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ กูเปิดรับ กูคู่ควร กูอนุญาต ให้ตึ๊ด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  เข้ามาในชีวิตอย่างมหัศจรรย์ อัศจรรย์ กูเปิดรับ อันนี้ตาที่สามเนาะ นี่ ทำนะ พูดไป เปล่งวาจาออกมา มันศักดิ์สิทธิ์ <coughs> เสร็จแล้วก็ตรงนี้สมองใช่ไหม นี่ หน้าตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม กูเปิดรับเนี่ย คือทุกครั้งที่เคาะไปเนี่ยนะ <coughs> เขาเรียกว่า EFT tapping เนาะ แต่พี่เจ๋งเอา double นะ เพราะว่าเราซูเปอร์ใช่ไหม เราไม่เหมือนใคร องค์ความรู้จะออกมาเรื่อย ตรงนี้ใช่ไหม กูเปิดรับ กูอนุญาต กูคู่ควรกับความเป็นโคตรมหาบรม เศรษฐี โคตรมหาบรม จักรพรรดิ โคตรมหาบรม อะไรใส่เข้าไป แน่ แล้วก็ตรงนี้ หน้าอกนี่ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ กูเปิดรับ กูญาติ กูคู่ควร ของความมหัศจรรย์อัศจรรย์ของ Super All God ทุกพระองค์นะ เห็นไหม คลิปนี้โคตรเจ๋งเลย แล้วก็หัวใจนะ ก็สมองอ่ะ กูเปิดรับ กูคู่ควร กูญาติ กูเปิดรับ กูคู่ควร กูญาติ ความมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ภายในของ Super Source ทุกพระองค์ Super Being ทุกพระองค์ White Being ทุกพระองค์ Being ทุกเผ่าพันธุ์ เข้ามาในกายในใจกูตลอดเวลา มหัศจรรย์ อัศจรรย์ อัศจรรย์ นี่เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ตัวเราเสร็จแล้วก็ทำทั้งตัวเลย ให้เซลล์ทุกเซลล์มัน จิตใต้สำนึกมันจำได้ <coughs> แล้วก็ทำทุกวันเลย ตอนแรกเขาบอกว่า ก่อนการ นี่เลยพูด เขาบอกว่าอะไรที่เราคิดเราพูด 17 วินาทีมันจะเกิดขึ้นนะ ทำ double มากกว่า 17 เข้าไปเลย ทำเข้าไป นี่พี่เจ๋งทำแม่งทั้งวันทั้งคืนนะ มันจะไม่ได้ได้ไง <laughs> โอเคนะ อันนี้ของดีเนาะ นี่ บำเพ็ญเข้าไป <coughs> เข้าใจตรงนั้นนะ นี่ ท้าวเวสสุวรรณ <coughs> พญาครุฑ พญาครุฑ พญานาค พระสังกัจจายน์ ก็ครูบาอาจารย์เยอะ เอาเป็นว่าถ้าเรายังไม่รู้ ตาที่สามยังไม่เปิด หาความรู้ ตรงนี้บอกลัดสั้นตรง หนุมาน หันไปเห็นก็หนุมานเนาะ <coughs> แล้วก็สมุนไพรนะ เนี่ย สมุนไพร อันนี้ก็ได้ ยาหม่องขาวนี่ก็ดี เนี่ย <coughs> ทำอย่างนี้นะ พี่เจ๋งสอนนะ ทำอย่างนี้ หายใจเข้าไป อ่ะ สอน แล้วก็ทำทั้งหัวเลย ให้มันสมองมันโปร่งโล่ง เพราะว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าสมุนไพรไทยที่ <coughs> มีลักษณะให้กลิ่นหอมพวกเนี้ย มันจะทำให้สมองเราทำงานได้เกิน 260% แล้วเราจะชาร์ปในความคิด ในคำพูดและการกระทำ ในการทำภารกิจการงานทั้งหมดเลย ในแต่ละวันเนาะ โอเคนะ พอมันจะมีโฆษณาก็จะกดผ่านไปก่อน แล้วก็อะไร <coughs> ก่อนนอนตื่นนอนก็ทำซ้ำๆ โปรแกรมจิตลงไป L L S T P F F สำนึกรู้คุณตอบแทนเหมือนคุณ แล้วก็เปิดคลื่น 963 นี่ 963 963 888 1113 แล้วแต่ชอบ 528 อะไรก็ได้ เยอะ ไปหาความรู้นะ พี่เจ๋งก็บอก พอเราเปิดเนี่ย 963 มันเป็นคลื่นสูงสุดละของพระเจ้า เขาจะดึงเรา จิตเราขึ้น เราจะรู้ของเราเองเนาะ ของดีเอาไปนะ โอเค ต่อไป นี่แหละทำนะ ทุกวันเลย เวลาเราปวดเมื่อยเราอะไรเงี้ย อันนี้ก็ช่วยได้ สอนตั้งเยอะแล้วอะเอาไปทำเถอะ สอนเราไม่ทำก็แค่นั้นแหละ ก็จบแค่เนี้ย พี่เจ๋งก็ได้อยู่คนเดียว เพราะพี่เจ๋งก็ทำของพี่เจ๋งซ้ำๆอยู่ทุกวันเนาะ ประมาณนั้นเลย อ่ะ วันนี้จะพูดเรื่องอะไร เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้พูดเรื่องโลก อยู่บนโลก อยู่ในโลก อย่าติดในโลก ในเรื่องของ <coughs> ราคะโลภะโทสะโมหะ กิเลสตัณหาทั้งหลายนะ ขัดเกลาตัวเองจนใสสะอาดที่สุด เป็นลูกแก้วที่ใสสะอาดที่สุด มีตัวอย่างแป๊บนึง ขัดเกลาตัวเองให้ใจเราใส ก็บอกแล้ว โคตรอภิมหาอริยสัจสอง เกิดแก่เจ็บตาย โคตรอภิมหาบรมสุข หนทางคือ หัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ใจเราที่เราขัดเกลาจนมันใสสว่างเนี่ย แล้วเราจะรู้แจ้งแทงตลอดทุกสิ่ง แล้วอยู่บนโลกอย่างไม่ข้องติด อยู่เหนือโลก อยู่เหนือโลก อยู่เหนือโลกธรรมแปด ไม่รู้จักโลกธรรมแปดไปศึกษา บุญกิริยาวัตถุ10ศึกษา บารมี30ศึกษา หาความรู้ เพื่อนำพาตัวเองออกจากทุกข์และพ้นทุกข์ พี่เจ๋งจะอธิบายหนึ่ง เวลาที่จิตเราคิดวนวนอยู่ในเรื่องที่เราไม่อยากจะคิด ปล่อยมันคิดไป แต่เดี๋ยวมันสร้างนะ <laughs> ถ้าเราโฟกัสสิ่งไหนนานๆ ไม่ดีมันจะเกิดขึ้น delete ให้ไว delete ให้ไว delete ให้ไว ก็บอกตัวเอง หรือจะโปรแกรมใหม่ก็ได้ ถ้ากูคิดถึงเรื่องนี้ที่มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ ชีวิตกูจะรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ พูดออกไป เพราะว่าการเปล่งวาจา มันคือ coding เนาะ ทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างที่เราพูดไง อ่ะ สมมติหลงไปคิดอีกแล้ว คิดถึงไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว แม่งทำแต่ไอ้เหี้ยทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะคิดอย่างเงี้ย แล้วก็บอกตัวเองไง ทุกครั้งที่กูคิดถึงไอ้พวกเหี้ยๆหลาย กูชีวิตจะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย น่ะ ทางลัดนะพี่เจ๋งบอกอย่างงี้ เพราะพี่เจ๋งเข้าใจว่าในแต่ละวันน่ะ ลูกศิษย์ลูกหาพี่เจ๋งนะ น้องๆทุกคนจะเจอแต่คนที่อะไรก็ไม่รู้ ไอ้คนที่มัน toxic และคิดไม่ค่อยดี แล้วมันก็จะทำแต่ไม่ดี เพราะมันคิดว่ามันดี แล้วมันคิดว่าสิ่งที่มันทำมันดี อย่างเช่นพวกคอร์รัปชัน <coughs> มันคิดว่ามันไม่ผิดอ่ะ มันไม่ผิด มันก็จะดื้ออยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วเราก็ทำไมมันดื้ออย่างนั้น เราก็จะสงสัยว่าทำไมมันอย่างนั้น ใช่ไหม ทำไม บอกตัวเองเรื่องของเขา มา กูโง่คิดเรื่องมึงอีกแล้ว ต่อไปนี้กูคิดเรื่องมึงเมื่อไหร่ กูจะเจริญขึ้น ใช่ไหม นี่อยู่ที่ความคิด ถ้าเราฉลาดคิด ถ้าเราฉลาดคิด แล้วเราเปล่งวาจา เราพูดอะไรออกไป กูคือโคตรพี่บรมมันมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย กูแม่งโคตรเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย กูแม่ง เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติมหาศาลมากมาย เปลี่ยนความคิดคำพูดซะ ให้เป็นสิ่งที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเท่านั้น โอเคนะ วันนี้วันอังคารสีฟ้าใช่ไหม ขาดสีฟ้าไม่ได้ ท็อปครับ <laughs> เกี่ยวนะ เกี่ยว โอ้ย เล่นกีฬาสีเนาะ โอเคนะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามมา พี่เจ๋งก็จะเฉลยแล้วบอกไปเรื่อยๆเนาะ สีฟ้านี่ขาดไม่ได้เนี่ย เนี่ย สีฟ้าใส่ไว้ตลอดเลย มันเบาดี พระพิฆเนศ โอมศรีคเนชีนามหัง กัมกนาปตินามหัง สิทธิมุขคณปตินามหัง โอมพระมหาคณปติยานามหา พระแม่ลักษมีไปด้วยนะ โอมศรีลักษมี พระมหาคณปตินามหาเนาะ <coughs> ดึงดูดเงินทองนะ พระพรหมด้วย ใส่แล้วระลึก ระลึก โอเคนะ ไปหาใส่นะ เบาๆ ไม่ต้องทองหรอก เอาอย่างเงี้ย สบายดี อ่ะ เลิฟๆ <coughs>